บทที่ 66 ส่วนอินทรอิทธิเดชถึงแม้จะไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าแสนฟ้า เขาก็ไม่อาจนิ่งดูดายอยู่อย่างสงบบนผาหลวงได้ ในเมื่อเลือดของลูกผู้ชายนักสู้ได้เดือดพล่าน เมื่อแลเห็นสมัครพรรคพวกของศูนย์ต้องบาดเจ็บ กลับมาหลายต่อหลายคน และบางคนได้สิ้นชีวิตไปก็มี ดังนั้นเขาจึงขอขัดคำสั่งของเจ้าแสนฟ้า เล็ดลอดออกไปช่วยศูนย์ การยิงต่อสู้ยังคงดำเนินไปอย่างไม่หยุดยั้ง พอเสียงปืนสงบลง มโนจึงได้รู้ว่าศูนย์ผิดปกติไป เพราะเสียงที่เขาพูดถึงเจ้าแสนเมือง สั่นเล็กน้อย เสียดายที่เป็นกลางคืน หากเป็นกลางวัน ฉันจะไม่ให้เจ้าอาหนีรอดกลับไปได้ แม้ว่าฉันจะตายก็ตาม นายเป็นอะไรไปหรือเปล่า ศูนย์ มโนถาม เปล่า เขาขบฟันปฏิเสธ เพราะบริเวณนั้นมืด มโนจึงไม่ได้แลเห็นว่า แท้จริงแล้ว ศูนย์ถูกยิงที่ไหล่ซ้าย เสียงปืนเงียบไป พวกมันคงถอยไปแล้ว มโนคาดคะเน เรายังไว้ใจมันไม่ได้ เจ้าล่า เสียงกระซิบดังมาจากพุ่มไม้ใกล้ๆ มีอะไรหรือ แขกของเจ้าล่าที่ชื่อคุณอินทร์ถูกยิงขอรับ อินทร์ขอรับ ก็เราให้เขาอยู่ที่ผาหลวง แต่คุณอินทร์ได้มาช่วยพวกเราขอรับ งั้นก็ให้คำปันอุ้มกลับไปที ที่ผาหลวงด่วน เขาออกคำสั่งเสียงแข็งขัน พยายามข่มความเจ็บปวดของตนไว้ ต้องไม่ต้องการให้ผู้ใดรู้เห็น ขอรับ เสียงปืนเงียบไปแล้ว เราเคลื่อนย้ายสถานที่กันเสียทีดีไหม มโนถาม ก็ได้ ระวังตัวหน่อยก็แล้วกัน มโนค่อยๆขยับกายลุกขึ้นยืน ศูนย์กระทำตาม แต่พอลุกขึ้นยืน ร่างของเขาก็ส่วนเซจะล้มลง มโนจึงเข้าประคองไว้ ละล่ำละลักถามว่า นายเป็นอะไรไป เปล่า เปล่า ขาฉันเป็นเหน็บ เขาไม่ต้องการให้มโนกังวลเป็นห่วง ฉันไม่เชื่อนายหรอก นี่นายถูกยิงนี่ศูนย์ อย่าตกอกตกใจส่งเสียงดังไปหน่อยเลยนะ รู้ไหมว่าพวกเราทุกคนจะเสียขวัญ หากรู้ว่าฉันได้รับบาดเจ็บ เจ้าพงสุริเยนพูดเสียงขุ่น ฉันคิดว่านายควรกลับไปทำแผลที่ผาหลวงซะก่อน ทิ้งไว้ไม่เหมาะ ทางนี้บุญทาก็ยังอยู่นี่นา มโนชี้แจงเสียงอ่อนโยน ฉันจะกลับไปก็ต่อเมื่อแน่ใจว่าพวกของเจ้าอาถอยกลับไปแล้ว เขายืนยันด้วยเสียงหนักแน่น เลือดของนายออกมากนะ ศูนย์ มโนเต็มไปด้วยความห่วงใยเพื่อนรัก ศูนย์พิงหลังกับต้นไม้ ใช้เป็นหลักยืนทรงกาย เมื่อถูกยิง เลือดมันก็ออกเป็นธรรมดา นายมโนเอ้ย ศูนย์พูดด้วยเสียงเคล้าเสียงหัวเราะ ราวกับเขาและมโนกำลังพูดกันถึงเรื่องที่กำลังขบขัน นายอย่ามาทำตลกหน่อยเลย กลับไปผาหลวงกันเถิด มโนไม่ยอมขำด้วย ศูนย์ส่ายหน้า ฉันบอกนายแล้วไงเล่าว่าฉันจะกลับผาหลวงก็ต่อเมื่อเจ้าอาถอยไปแล้ว เขาคงยืนกรานไม่ยอมล้มเลิกความตั้งใจเดิม อีกฝ่ายหนึ่งจึงถอนใจยาวและส่ายหน้าไปมาช้าๆอย่างอ่อนอกอ่อนใจ ฉันเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่านายนี่ดื้อเอาการ ฉันไม่ได้ดื้อหรอกโน ฉันเพียงแต่ไม่ต้องการให้พวกเราเสียขวัญเท่านั้น ศูนย์ขบฟันพูด ความเจ็บปวดจากบาดแผลที่ถูกยิงดูเหมือนจะทวียิ่งขึ้น ก่อนที่การสนทนาจะดำเนินต่อไป ชายคนหนึ่งก็ได้วิ่งครึ่งวิ่งครึ่งเดิน ตรงมายังแถวที่ศูนย์กับมโนปักหลักยิงศัตรูอยู่เมื่อครู่นี้ เจ้าล่าขอรับ เจ้าล่า ชายผู้นั้นเรียกเบาๆ พร้อมกับเที่ยวสอดสายสายตามองหา ศูนย์จำเสียงของคนเขาได้ จึงพยักหน้าบอกให้มโนออกจากที่ซ่อนและร้องบอกออกไปว่า เราอยู่นี่ เขาตรงเข้ามาหา แล้วก็รายงานอย่างเคารพนบนอบด้วยเสียงตื่นเต้นว่า พี่บุญถาให้กับผมมาเรียนเจ้าล่าว่า เจ้าแสนเมืองกับพวกล่าถอยไปแล้วครับ มโนผ่อนลมหายใจอย่างโล่งอก ดีแล้วไปบอกบุญทาว่าอย่าไว้ใจให้จัดเวรยามไว้ เพราะเจ้าแสนเมืองอาจย้อนกลับมาอีกก็ได้ เราจะประมาทไม่ได้ แต่ไม่จำเป็นต้องติดตามเขาไป เพราะถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนการที่เรากำหนดไว้ เจ้าแสนเมืองก็หนีไม่พ้น พลาดจากเสือเขาก็ต้องพบเอาจระเข้เข้าแน่ๆ ไปเถิด เตรียมกลับไปบอกบุญทา ขอรับ พอร่างลูกน้องคนสนิทของบุญทาลับหายไปกับความมืดแล้ว มโนก็หันมาถามสหายของเขาว่า คราวนี้เห็นจะกลับผาหลวงกันได้แล้วสินะ ทายาทแห่งผาหลวงพยักหน้ารับ เขาพยายามจะก้าวขาออกเดิน แต่รู้สึกว่าขาทั้งสองสั่นสะท้าน แต่กระนั้นก็ยังไม่ยอมปริปากขอความช่วยเหลือจากเพื่อนรัก มโนแลเห็นอากัปกิริยาเหล่านั้น ก็พอจะเข้าใจตลอด จึงตรงเข้าไปประคองและประชดว่า คงไม่เสียเกียรติเท่าไหร่ หากจะให้ฉันเป็นผู้ประคองนายกลับผาหลวง แทนที่นายจะเดินกลับไปเอง เมื่อจะประคองก็ประคอง อย่ายียวนให้ฉันขวางหูหน่อยเลย มโนหัวเราะเบาๆ ไม่พูดว่าอะไรอีก นอกจากประคองศูนย์กลับผาหลวง คุณอินทร์จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ ศูนย์ห่วงไปถึงแขกของเขา โดยไม่คำนึงถึงตนเอง คงไม่เป็นไรหรอก ฉันบอกแล้วว่าให้อยู่ที่ผาหลวงไม่ให้ออกมา เขานิ่งดูดายอยู่ไม่ได้ มโนออกความเห็น คงจะเป็นเช่นนั้น แต่ฉันคงหาความสุขไม่ได้ ตลอดชีวิตหากคุณอินทร์เกิดเป็นอะไรไป เขาคงไม่เป็นอะไรหรอกนาอย่าเพิ่งเป็นห่วงคนอื่นเขาเลย ว่าแต่นายเป็นยังไงบ้าง ไกลจากหัวใจตั้งคืบกว่าเห็นจะยังไม่ตายแน่ ขณะที่พูดศูนย์มีความรู้สึกว่าเสียงของตน ไม่ดังเท่าที่ควร และเสียงตอบโต้ของมโนเหมือนดังมาไกลๆพร้อมกันดวงตาทั้งคู่ของเขาก็พร่าพรายและเห็นสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าเพียงรางๆ ในที่สุดความรู้สึกของเขาจะดับวูบลงเขาก็ได้ยินเสียงมโนเรียกเขาเหมือนตกใจว่า ศูนย์ ทางด้านผาหลวงนั้นพอเจ้าแสนฟ้าได้รับคำรายงานจากจันดีว่า อินทร์ได้รับบาดเจ็บกลับมาท่านก็รีบลงมาดูเขาที่ห้องปฐมพยาบาลโดยมีแก้วคุณน้อยและคุณประพลตามมาด้วย อินทร์ถูกยิงที่ขาขวากระสุนถากไปนายแพทย์บุญวงศ์จึงเตรียมจะทำบาดแผลให้ ฉันบอกคุณแล้วว่าคุณไม่ควรออกไป ดีนะที่ไม่ถูกที่สำคัญอะไรไปมากกว่านี้ เจ้าแสนฟ้าพูดอย่างโล่งอกเมื่อได้รับรู้จากนายแพทย์บุญวงศ์ว่า อินทร์ไม่ได้เป็นอะไรมาก ผมเสียใจครับที่ขัดคำสั่งเจ้าผมนิ่งดูดายอยู่เฉยๆไม่ได้จริงๆระหว่างที่พูดกับเจ้าแสนฟ้าสายตาของอินทร์เหลือบแลไปทางแก้วบ่อยครั้งเพียงได้เห็นหน้าเด็กสาวที่เขารักและรู้ว่าเธอมาดูอาการของเขาด้วยความวิตก ห่วงใยความเจ็บปวดก็ดูเหมือนจะไม่หลงเหลืออยู่ ยังไม่ทันที่เจ้าแสนฟ้าจะตอบอินทร์ว่าอะไรก็ได้ยินเสียงจันดีร้องเอะอะซุ้มเสียงสั่นอย่างตกอกตกใจอยู่นอกห้องว่า เจ้าล่า คุณมโนเจ้าล่าของข้าเจ้า เสียงพี่จันดี แก้วอุทานออกมาดังๆ พร้อมกันนี้เธอก็รีบปราดออกไปจากห้องนั้นก่อนใครหมดแม้แต่ฟองฟ้าก็ยังล่าช้ากว่าเธอ เจ้าแสนฟ้าเป็นคนที่สองที่ตามปานแก้วออกไป ติดตามด้วยฟองฟ้า คุณศูนย์คุณศูนย์เป็นอะไรไปคะพี่มโน เด็กสาวละล่ำละลักถามมโนเสียงเครือสถาน และปราดเข้าไปมองดูศูนย์ซึ่งมโนกับคำปันกำลังช่วยกันหามตรงมายังห้องพยาบาล ครั้นเห็นดวงตาของเขาปิดสนิทเสื้อชุ่มไปด้วยเลือดดวงตาทั้งคู่ก็เบิกกว้างใบหน้าขาวซีด คุณศูนย์ เธอเปล่งเสียงเรียกเขาอีกครั้งแล้วก็ยกมือขึ้นปิดปากตนเองหยาดน้ำตาเอ่อล้นขอบตา ศูนย์ไม่เป็นอะไรหรอกเขาเพียงแต่สลบไปเท่านั้น มโนบอกน้องสาวคนใหม่ของเขาด้วยเสียงอ่อนโยนและยิ้มอย่างปลอบโยน พี่ศูนย์เป็นอะไรไปคะ ฟองฟ้าถลันเข้ามาถามด้วยกริยาตื่นตกใจพร้อมกับทำท่าเหมือนจะโผล่ผวาเข้าไปกอดร่างที่สิ้นสติของศูนย์ซึ่งเป็นขณะเดียวกับที่คุณน้อยได้ประคองกอดธิดาของหล่อนไว้ ถอยออกไปสิ ฟองฟ้า คุณมโนกับคำปันจะได้พาเจ้าล่าไปนอนที่เก้าอี้นั่นได้สะดวก เสียงของเจ้าแสนฟ้าไม่ต่างอะไรกับคำประกาศสิทธิ์ ฟองฟ้าจำต้องถอยห่าง มโนกับคำปันวางร่างของศูนย์ลงบนเก้าอี้นอนตัวยาว ศูนย์ถูกยิงครับ มโนรายงานแก่เจ้าแสนฟ้า ผู้ซึ่งมาหยุดยืนมองดู เจ้าล่าของท่านด้วยสายตาที่บอกถึงความรักใคร่ วิตก ห่วงใยในอาการอย่างสุดซึ้ง ผมจะเอาตัวเขากลับมาผาหลวง ตั้งแต่แรกที่รู้ว่าเขาถูกยิง เขาก็ไม่ยอมกลับ เกรงว่าพวกเราจะเสียขวัญ รอจนกระทั่งได้รับรายงานว่า เจ้าแสนเมืองกับพวกพวกพากันล่าถอยไปแล้ว เขาถึงได้ยอมกลับมา เรื่องอดทนและไม่มีใครเกินเขา นี่พวกของแสนเมืองถอยไปหมดแล้วหรือ ครับ พอรู้ว่าศูนย์ถูกยิง อินทร์ก็ชะเง้อคอมองดู และบอกนายแพทย์บุญวงศ์ซึ่งกำลังทำแผลให้เขาอยู่ว่า คุณหมอรีบไปดูคุณศูนย์ก่อนดีกว่าครับ ผมไม่เป็นอะไรมาก นายแพทย์ประจำผาหลวงจึงพยักหน้าเรียกผู้ช่วยของเขาให้มาช่วยทำแผลอินทร์ต่อ ส่วนเขารีบผละไปดูอาการของศูนย์ หรืออีกในยะหนึ่ง เจ้าพงสุริเยนณเวียงพรม เจ้าล่าเสียเลือดมาก เห็นจะต้องให้เลือดแล้ว แล้วก็ผ่ากระสุนออก ผมจะผ่าเอากระสุนออกก่อน เจ้าพ่อช่วยให้คนจัดที่ให้ผมด้วย นอนบนเก้าอี้นอนอย่างนี้ไม่ถนัดแน่ คนไข้ก็นอนไม่สบาย จันดีบอกคนของเราให้จัดการด่วน จัดห้องพักชั้นล่างที่เราใช้พักผ่อนให้เป็นห้องปฐมพยาบาลเจ้าล่า ท่านออกคำสั่งแก่จันดี เจ้า เมียของบุญทารีบรับคำและจัดการตามคำสั่งนั้นอย่างรีบด่วน แล้วเลือดล่ะ หมอ เราจะไปเอาเลือดมาจากไหน เจ้าของผาหลวงหันมาถามนายแพทย์บุญวงศ์อย่างวิตกทุกข์ร้อน เขาจึงยิ้มบอกให้ท่านคลายกังวลว่า เรื่องเลือดไม่ต้องกลัวหรอกครับ พวกเรามีเยอะแยะ ใครมีเลือดกลุ่มเดียวกับเจ้าล่าคงยินดีสละให้ หมอมั่นใจหรือว่า เจ้าล่าไม่เป็นอะไรหรอกครับ ผมรับรอง หมอชิงบอกด้วยเสียงหนักแน่น ซึ่งทำให้ทุกคนค่อยโล่งใจไปตามกัน จบบทที่ 66